โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เดนไหนกันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรายการมาเยือนของสเปอร์เวลาห้าทุ่มสามสิบของคืนนี้ด้วยนะครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งทางแมนยูนะครับผมเจ้าบ้านยิงไปทั้งหมดหกลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่แปดคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดครับส่วนฝั่งทางสเปอร์ยิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ห้าคะแนนรวมทั้งหมดสามสิบเก้าครับสำหรับราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านพิทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองควบสองครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมแต่ผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้สุดให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมมีโอกาสชนะมากกว่าฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมใครได้ก็ตามให้ลองของฝั่งทางสเปอร์ได้เลยนะครับผมวันนี้ทีมเยือนลองได้สบายๆนะครับวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำสองลูกนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเลขสวยๆนะลองทายเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบเป็นที่เท่าไหร่นะครับถ้าทายเข้ามาถูกนะรับโปรแกรมตัวนี้ใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วก็คำนวณผลผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.